เขาอาบน้ำนะครับ ควายตัวนี้ ลงไปอาบน้ำ อ้าว อ้าว แวบ หายไปดิ เอาหาย อุ้ย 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 อันนี้เป็นงัวซนนะครับ Nyuj sib nraus na งัวซนนะครับ Nyuj ib co noob nyuj sib nraus zoo nkauj xwb. Tus twg los zoo nkauj na, kub los zoo nkauj ho, tus nyuj los zoo nkauj, ib co zoo nkauj xwb lawm no. Coob tus kawg thiab na. ตัวนี้ครับกำลังซ้อมกำลังฟิตให้เขาแข็งแรงนะครับ กินเจียงปีนี้เจอกันแน่นอน Peb caug xyoo no ntsib xwb xwb, khiav muaj zog kab nyaij lawm ne. Seb mas มีแฮงหายเลย ซ้อม อ่า นี่ก็เป็นสนามหนึ่งนะ เจ้าของเขาก็เท่นะ เจ้าของนี้ นี่ไง ตัวนี้ก็สวย เขาสวยมากเลย กำลังได้แรงพอดีตัวนี้ เจอกันแน่นอนปีนี้